สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่องเอ็นอีวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่ใครแบบที่เพิ่งเข้ามาดูไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้กับช่อง my dewey ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูแมลงนะคะแมลงที่จับได้ตามบ้านเลยอ่ะมามาดูได้เลยเนาะ อันแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะ นี่ เห็นตัวเขาไหมคะทุกคนนี่ นี่ สีเขียวๆนะคะ นี่มีนี่ นี่ค่ะนี่ นะคะเห็นไหมคะทุกคนก็คือแบบเราเลี้ยงเขาไว้ในนี้นะคะ นี่ทุกคนดูหน้าเขานะคะนี่ สีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นเออตั๊กแตนหนวดยาวนะคะ ก็สามารถจับได้ตามบ้านเลยเนาะ นี่นะคะนี่นี่ เขาก็ให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั๊กแตนหนวดยาวอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัตว์ตัวต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะ นี่ คุณดูสิ นี่นะคะเขาเกาะอยู่นะคะทุกคนนี่ คุณดูเดินเร็วมากนะคะนี่ค่ะ ตัวสีน้ำตาลเนาะ ตัวเออเออแล้วเออ ตัวนี้นะก็ชื่อช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าสีน่ารักมากนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ที่เราจะให้ทุกคนดูนี่ ทุกคนคือเขามาเกาะตรงนี้นะคะนี่ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูกันเลยนะคะ เดินไวมาก นี่ค่ะนี่ เดินอยู่บนมือทุกคนดูดิ เดินไวมาก นี่ค่ะเดินเร็วมาก อ่ะ กลับเข้าบ้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเขาเข้าบ้านก่อนเนาะ นี่นะ แล้วสำหรับวันนี้ก็เราก็ เอามาให้ดูทั้งหมดนะคะสามตัว อันนี้นะคะก็จะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนะคะ แต่ ว่า ถ้าใครชอบตัวไหนก็พิมพ์มาด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ก็ เออ ก็อย่าลืมกดแล้วก็แชร์ให้กับช่อง my dewey นะคะนี้เราบ๊ายบายสวัสดีค่ะ